ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยนะผมโอ้ลืมปรับนะผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ตกแต่งขอบสระนะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะผมน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆเลยแหละนะผม คลิปที่แล้วก็บอกว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ยังไม่สุดท้ายนะครับก็ทำได้นิดเดียวโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆนะผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้เสร็จเลยนะเอาให้เสร็จเลยนะครับผม เราจะเอาเร่ง speed ให้เสร็จเลยสักคูณ8นะครับผมนี่ครับผมก็แต่งผมก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ทำทางให้ดีดูดีขึ้นสักนิดนึงนะครับผม อ๋อทำไมไม่เดินขึ้นล่ะพี่เดินดิเดินโอ้ยห่ามึงเอ้ยเดิน เดินขึ้นเดินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปแหม่โอ้ยอดสว่าเนี่ย <laughs> โอ้ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราก็จะจัดกันต่อนะครับโอเคนี่ก็จ้วงตรงนี้ไปครับผมจ้วงไป แล้วก็ดันไปโอ้ย บูมก็ยกได้ต่ำมากนะแม่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่นะผมปรับพื้นที่มันเท่าๆกันนะเป็นแบนๆนะครับ แม่ก่อนจะส่งงานนะก่อนจะส่งงานนะผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับ อ๋อโอเคนี่ครับผม แล้วก็รถไถมาปาดสักนิดนึงละกันนะผม จื้อโอเคนี่ครับผม เราต้องขุดด้านข้างออกด้วยนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าจะใหญ่เกินไปนะ มันจะใหญ่เกินไปแล้วมันจะใหญ่เกินไปแล้วพี่มันจะใหญ่เกินไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บไหนดูดิ อ๋ออีกบ้ามันเหลือตั้งเยอะ <laughs> เหลือโคตรเยอะเลยทุกคน อะไรมันเหลือโคตรเยอะเลยนะครับ มันคือเหลือเยอะหรอวะ มันต้องไปเรารู้สึกว่าเราต้องไปขุดฝั่งนี้ฝั่งนู้นออกด้วยนะครับ เอาไงดีเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกไปด้วยแล้วกันเนาะ ตรงนี้มันกว้างเกินนะมันกว้างมากเลยครับ ฟ้าบนี่ผมฟ้าบจึ๊บ กว้างมากกว้างมากๆเลยนะครับ จึ๊บโอเคป๊าบโอเค ได้อยู่ผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เอ๊ะผมอยากเอารถไถมาไถแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่รถไถมันเรียบดีจังวะ นะครับโอเคนะน่าจะเอื้อมถึงฝั่งนู้นอยู่เนาะน่าจะเอื้อมถึงอยู่นะครับ โอเคเราจะแต่งทางเดินไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีอุปสรรคนะครับ หวังว่านะหวัง ว่าสักวันจะไม่มีอุปสรรคเดินไปครับผม ปัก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 โอเคสบายเลยเอ้าทำไม เอ๊ะที่จริงมันต้องเอาล้อนำออกนะเนี่ยเอาหมุนหมุนหมุนหน่อยเอามาล้อนำออกมา อ๋อ โอเค โอเคได้อยู่ จะเอาล้อนำออกครับผมเอาล้อนำออกไปนะครับ โอเคเราจะเอาล้อนำออกนะครับผมปึ๊บไป ไปแม่พี่โอเคปึ๊บโอเค จืบไป โอ้ยเนาะ จะแม่นเนาะ ว้าโอ้แล้วมันติดตรงแค่นี้มันติดแค่นี้ทุกคน โอเคทุกคนเราก็ขึ้นมาได้แล้วโอ้โหใช้เวลาก็ พักหนึ่งเลยแหละ กว่าจะขึ้นมาได้กว่าจะอะไรได้เยอะแยะมากมายไก่กองเลยเนี่ย นะครับผมทางมันไม่เรียบเลยมันไม่เหมือนของจริงนะมันของจริงมันจะแบบ จะไปง่ายกว่านะครับ จะไปง่ายมาง่ายนะของจริงนะป๊อปเดี๋ยวล้วงเอาดินมา ล้วงเอาดินมาใส่ตรงนี้นิดนึงละกันเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกดินจะขาดเนาะ ถ้าดินไม่พอเราก็ต้องเอาทำให้มันต่ำลงนะครับ ทำให้มันต่ำลงอ่ะทุกคนนะครับผม ถ้าดินไม่พอนะถ้าดินพอเอาก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าดินมันพอเราก็ทำสูงแค่นั้นแหละถ้าดินไม่พอเราก็ทำต่ำๆนะครับ ก็มีแค่นี้แหละหลักการมันนะผม โอเค จบ แค่นี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆอ้าวมาหักตังค์อีกแล้วนะครับ part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับซีรีส์นี้นะครับผม สุดท้ายจริงๆเลยแหละเอาสุดท้ายจริงๆแล้ว ผมก็ขี้เกียจทำแล้วนะ <laughs> แม่นะผมพอไปอีกโอเค โอเคตักมาถมด้านนี้นะครับผมป๊อป ตักมาถมนะตักมาถมเต็มมุ้งกีเลยเต็มมุ้งกีเลยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว จื้อโอเค ตักมาเลยผมตักมาเลยถมไปเลยครับผมถมไปเลย โอ้กลายเป็นสระเลยนะครับสระอย่างใหญ่นะผมดูสิ โอ้โห สระเป็นไม่ใช่สระนะเป็นอ่างเก็บน้ำนะผมนี่ เราขุดทั้งหมด2ชั้นเลยนะครับโอ้โห ดูสิทุกคนดูทุกคนดู ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แค่ไหนเดี๋ยวเราขอแต่งตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ น่าเกลียดมากเลยนะครับ โอเคโรยๆนิดนึงโรยๆนิดนึงให้มันเรียบๆหน่อย โรยๆนิดนึงละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำเวลาให้มันไวๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเอามาดูอีกทีนะครับตอนเสร็จเลยนะครับโอเค มันก็จะช้ากว่าอันขุดนิดนึงนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะผมไปเดี๋ยวเราจะเอารีภาพให้นะครับผมโอเค ไปครับผม ครับทุกคนครับนี่ครับผมเราก็ขุดมาประมาณ เกือบ40 นาทีนะครับนี่สระของเราก็เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้สวยงามเลยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหว้าวเดี๋ยวเราจะ ตกแต่งอันนี้เป็น สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วตรงนี้สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมโอเค ตกแต่งตรงนี้นิดนึงละกันนะผมปึ๊บโอเคตรงนี้เป็นสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับโอ้ย ตรงนี้เป็นเนินนะครับตรงนี้เป็นเนิน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้จะจบแล้วจะจบแล้วนะผมจะจบแล้วเอ้ย สักทีนึงเถอะ ก็ใช้ทั้งรถไถรถแมคโคร ปะปนกันไปนะผม ตามสถานการณ์นะครับ ตรงนี้เราทำให้มันกว้างๆสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ยืมดินจากตรงนั้นแหละ นะผมป๊บนี่ทำให้มันกว้างๆนิดนึงแล้วกัน ยืมดินหน่อยนะยืมดินหน่อยนะลูกพี่ โอเคทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับผม เนี่ยแล้วก็จะเอารถไถปัดปาดนิดนึงเนาะ โอ้เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวจะเอารถไถปัดปาดนิดนึงนะครับผมป๊บ โอเคโอ้เดี๋ยว รถไถปัดปาดช่วงนี้แหละนะประมาณช่วงนี้แหละนะครับ โอ้เดี๋ยวต้องมุมมองในนี้ครับทุกคนครับ ผมมองไม่ถนัดเลยนะมุมมองด้านนอกนะมันไม่ได้ขุดดินนะครับ โอเคเนี่ยครับผมปัดปาดตกแต่งตรงนี้นิดนึงละกัน โอเคพอครับผมพอแล้วพอแล้วนะผม เดี๋ยวเราแมคโครเอาแมคโครออกไปกันเถอะนะครับผมเดี๋ยวแมคโครเอาแมคโครออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันสวยๆเนาะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม งานเรานะครับ ออกไปดิ จะเป๋มาทำไมตรงนี้ <laughs> ออกไป เดี๋ยวเอารถไถออกก่อนรถไถออกก่อนรถไถออกก่อนรถแมคโครลงมา ว้า เนี่ยผมรถไถส่วนหนึ่งแมคโครส่วนหนึ่งนะครับช่วยๆกันนะผมช่วยๆกันไปนะครับ นี่ ก็ใช้ได้นะครับสระเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เดี๋ยวไปรูปนิดนึงก่อน รูปนิดนึงละกันรูปนิดนึง ปั๊บเดินขึ้นมาผม จึ๊บโอเค ว้าวโอเคเดี๋ยวผมจะรูปนะทุกคนนะ รถไถมันแรงแรงมากเลยนะแรงแบบโอ้ว้าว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  แรงแบบแรงโคตรๆอ่ะทุกคนจนผมอึ้งนะครับ เนี่ยมันสามารถปีนขึ้นได้สบายเลยผมยังงงอยู่ ยังอึ้งอยู่นะครับ ขับมันดีชิบหายเลยรถไถอ่ะ แรงดีนะครับ เดี๋ยวผมปาดตรงนี้มันเรียบๆนิดนึงก่อน โอเคปาดไปครับผม เอาทำไมมันปาดมาไม่ได้ต้องมาฝั่งนี้เหรอ อ๋อปาดให้มันเรียบนะปาดให้มันเรียบ เรียบๆนิดนึง ทำไมวิ่งเร็วจังวะ วิ่งช้าๆหน่อยพี่วิ่งช้าๆถ้าผมแบบเอาถอยหลังมันจะเรียบให้ไหมวะแล้วมันต้องเดินหน้าอย่างเดียวเหรอ ไหนลองดูดิ ถอยหลัง อ๋อถอยหลังก็เรียบถอยหลังก็เรียบอ๋อถอยหลังก็ได้ครับผม เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ได้เนี่ย <laughs> โอ้ยอะไรนี่เสียตังค์อีกโอ้ย เดี๋ยว มันยังไม่เสร็จดีเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบให้ดู ห้ามเอารถลงไปเด็ดขาดนะ เอา จะมาติดอะไรตอนนี้อีกโอ้ย ตกทางครับตกทาง ตกทางนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันขึ้นได้แล้วนะครับมันแรงอยู่แรงอยู่เอ้ยตกใส่โอ้ยหนัว ยังโอ้ดีนะยังบังคับได้ ป้าโอเคป้าโอเคผมดันดินนะครับดันดินนิดนึง ดันดินนิดนึงละกัน สุดท้ายเราก็เสร็จสักทีนะสระลูกนี้นะครับ โครงการแบบโครงการใหญ่มากนะครับสระลูกนี้โอ้โห แหมนะครับผม โอ้ไม่ยุบลงดิพี่ไม่ยุบลง ครับโอเคปั๊บ ปั๊บนี่นะผมค่อยๆดันไปมันจะดันลงทำไมนี่โอ้ยหนอน ค่อยๆดันค่อยๆดันเอ้ย บักปอบเอ้ย ใช่ไหมทุกคน ปั๊บค่อยๆดันไปผมค่อยๆดันไปโอเคเรียบร้อยผมเดี๋ยวดันตรงนี้นิดนึง ดันตรงนี้นิดนึง ปั๊บตรงนี้มันเป็นหลุมใช่ไหมมันไม่สวยเราก็ดันนะผม ดัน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  ดันแล้วมาดันดอนนะ ดันแล้วมาดันดอนใช่ไหมมันใช่ไหมวะ อ๋อ ดันลงไปดิ ว่าทำไมมันรู้สึกดันยากๆวะทุกคน เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่รู้นะมึงจะคิดอะไรอยู่ รู้นะ ฉันรู้นะใช่ไหม ฉันรู้ อ๋อฉันรู้นะฉันรู้ฉันรู้อ๋อโอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยโอเคพอแล้ว ขี้เกียจ โอเคครับผมเดี๋ยวส่งงานกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาแมคโครไปจอดด้านหน้ากันเลยครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เจอกัน งานต่อไปนะครับเดี๋ยวจบซีรีส์จบสานี้ผมว่าจะเริ่มใหม่นะครับตามสัญญานะเดี๋ยวจะเริ่มใหม่ให้ดูนะครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวแมคโครมาจอดไว้ก่อนนะครับจอดถ่ายรูปจอดถ่ายรูปนะครับ แหมมันจะเดินยากเดินเย็นอะไรนักหนาวะ โอ้มันเดินขึ้นไม่ได้นะทุกคน แหมก็โอเคครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไปนะผมโอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผมสายนี้ก็ ส่งงานนะผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ